สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC บนสกูสุคนมื้อนี้ก็มาหาเลาะขุดจีหล่อพี่น้องฮู้สิได้จักโตดอกเนาะเมื่อยขุดแล้วก็สิยาพี่น้องพอได้สักกำหนึ่งก็เอาเนาะนี่พอคุยจีหล่อเลยพี่น้อง อุ่นใหม่ก็คุยตัวนั้น เสียงลมก็แห้งขนาดพี่น้องเอ้ย ว้าวอีหลีถ้าเกิดว่าย้ำลมแห้งๆจังสิเวลาข่อยไปห้วยไป โคกผู้เดียวไปป่าผู้เดียวนี่ข่อยญาติไหม เป็นหยังถ้าไปป่าเสียงลมแห้งอู้อู้ผัดไปไหมเลยญาติ เห็นโตเพิ่นกินดีเล่นแวบๆลงมานี่ พัดเลยพี่น้อง โตโอ้ยเพิ่นช้อนกันบ่น โอ้ยแม่นอันนี้พี่น้องเลย สองโตอยู่หูเดียวกันเลย เริ่มซ่อนกันแล้วจักหน่อยแห้งซ่อนกันคักแล้วนี่ แต่มันยังซ่อนกันบ่หลายนี่ ง่าของก็บ่ค่อยดีเด้ นี่อันนี้ตัวแม่ ก็ได้หูเสียก็ปะไว้ให้มันไข่บ้างเนาะพี่น้อง ปะมันไข่ ควายห้างพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ มันปะเลย ลองขุดเบิ่งควาย ทันเลยเด้อพี่น้อง มืดๆ เนาะ ไก่ก็หากิน เอ้าไก่ซุ่มนี่แล้วบ่ได้ขังมันบ่ลงเข่าบ่ เข่ามันเริ่มเรืองจักหน่อยแล้วเด้พี่น้องเด้ อีบ่เฮิงก็ได้เกี่ยวแล้วนี่ ไก่หันแล้วขังไว้ โอ้ตัวแม่สี่ตัวผู้หนึ่ง มันมักหากินน้ำป่ามันในไก่ซุ่ม ไล่ไก่ต้อนขึ้นก่อนมันสิลงเข่า คือเจนาให้ตัวน่ะ เหียนเบิดหักเฮิกเบิดเข่าไก่กิน เชื่อ เชื่อ หากินอยู่ไหนพวก พอดีพ่อเข่าเลยยามแล้ว เชื่อ เชื่อ แต่ป่าน้ำมันนี่ก็พอได้ขุดอยู่พี่น้อง ตัวได้มันคาหักไม้เขาก็ปะผู้เนาะควยนะก็ มันหกอยู่ได้ นี่ตัวได้มันหกแล้วเขาก็ปะไว้ให้มันไข่เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวนี่ก็ได้มีอยู่หาไปแหละพี่น้องเลย ตื้นอยู่ตัวนี้พี่น้อง มิวกี้กับพ่อก็เมื่อยลิ้นอยู่เทิงเทียงแล้ว มันมานลูก งัวน้อยแดงน้อยพุ่นละว่าละเว้าหัว งัวเฮาฮะ งัวตัวนี้ก็ทำบ่ งัวตัวนี้ก็ซัก มันได้ท้องมันเบ้ <laughs> เดี๋ยวมาซักงัวตัวนี้ งัวแดงน้อยพุ่นเนาะ อีนางแดดเด้อลูกพุ่น ก้อนขี้เผือบางๆเอง มันฮีดมาฮ้อนบ่ลูก
แข้งขาคนดำเปื้อๆ
ดำแหละบ่ออก อันลิ้นอันน่ะเด้ บีหลดฮะ วงแหวนบีหลด มันมีลิ้นมีหยังอยู่นั่น ไว้อยู่พื้นนะกะ
ดีเด้อพี่น้อง
ไว้อยู่พื้นนะกะ
สวัสดีไหม
สบายดีจ้า สวัสดีจ้า ล้างบ่ออกคิ้วอู้ฮะ ไว้อยู่พื้นนะกะยังจกหาเห็น คนมึน ผู้ เอาพอดีมันตกสิหัวเจ้าของดอกค่ะ หมากหินนะผู้ มันหมักโยนมันใช่แล้วมัน มันมานลูกได้นี่ ตัวนี้ก็ซักบ่อเนาะ เออ บ่อ เดี๋ยวว่าตัวนี้ก็ซัก งัวแม่มานอันตรายเด้อ เพราะว่างัวมื้อนั้นพ่อเพิ่นให้ก็เจ้ามาซักยางัว งัวเป็นลัมปีสกิน ปีซืนนี่เป็น ตัวนี้ก็เป็นปีซืน ปีกายบ่ได้เป็น ปีนี้มาเป็นนะ โอ้ จิหล่อสิหมุนง่าของข่อยออก สองแม่ลูก เลาะอีกจับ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 แถวนักกะยาแหละ แจ้นักกะยาแหละ พอได้ขั่วก็จะพอพี่น้อง ก็พอได้ขุดอยู่ พวกบนอื่นแฮงบ่มีหาขั่วจิหล่อ แต่กะสิขุดแต่สำกินกะยา ป้ามันหลายโตมันดุดงาของคนละหาไม้คัดไว้ก่อน โอเคพี่น้อง มันนี่ก็ท่าเบิ่งบัดขุดตื่มอีกสักสองโตก็ยาแหละ ท่าเบิ่งว่าสิได้หลายปานใดเนาะ ตอนนี้ก็อยากขุดจิหล่อพี่น้อง หัวหยุ่งหัวยองมาเบิ่งจิหล่อของเราเนาะ พอลมออกวิววิว คือตะกี้นอนซุ่มนี่แหละ ตะกี้ตีเข่า พาดเข่าตีเข่า แล้วก็เอาอันเฟืองมัดเข่า มัดเฟืองที่เขาตีแล้วเฮ็ดซุ่มนอน โอ้ ได้หลายเติบเลยพี่น้อง อันนี้ข่อยเอาใบตองใส่ เพราะว่าเวลาเปิดมันจังบ่เต้นปานใดเนาะ นี่พี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง นี่ตัวใหญ่เด้อ จิหล่อยามนี่ คันขุดอีหลีแล้วน่าจะได้หลายกว่านี้ นี่ขุดพอได้กิน ซำใดซำหนึ่งก็อย่าเนาะ หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ประมาณนี้ พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ขุดบัดนี้ก็จักยามใดสิได้ขุดอีก พี่น้อง เอาไม้คัดไว้ก่อนเนาะ พบพ้อคลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้ว ไปกับของจิหล่อของเฮานี่แหละ สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง